สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้ทางช่องของเราก็จะมีงานดีๆ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับของสามหนุ่มให้ทราบกันนะครับ กับคิวงานที่คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาดงานนี้เลยนะครับคุณผู้ชม และจะเป็นงานยกช่อฟ้า และฉลองศาลาการประเรียน ณ วัดบัวหลวง ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่สามหนุ่มจะพาคุณผู้ชมไปบุกจังหวัดปทุมธานี เพราะงานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามสามหนุ่ม RSF จะได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มมากในงานนี้นะครับ หากดูจากกำหนดการ โดยคุณผู้ชมจะได้ชมลิเกจากคณะน้องซัน และยังไม่พอสามหนุ่ม RSF ยังไปด้วยกันอีกด้วยนะครับ ตามตารางก็คือ ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สิบสามนาฬิกา จะมีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล พระยาครุฑในวันเดียวกันนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ กวนข้าวมัทุปายาตหรือว่าข้าวทิพย์นะครับ และเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ ชมมหรสพคณะลิเกของน้องซัน จากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ และมาต่อกันที่ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา ร่วมพิธีกวนข้าวมัทุปายาตหรือว่าข้าวทิพย์นะครับ และในวันเดียวกันเวลา ยี่สิบนาฬิกา ที่คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาดเลยนะครับ ชมมหรสพดนตรี ที่คุณผู้ชมจะได้พบกับสามหนุ่ม RSF ไรอัลซันฟอร์ม จากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ จะเป็นคอนเสิร์ตสุดพิเศษของสามหนุ่มกันเลยทีเดียว และวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาเข้าสู่พิธี ยกช่อฟ้า สู่ยอดศาลาการประเรียนโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ในวันเดียวกันเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลองศาลาการประเรียน และในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ ชมมหรสพอีกครั้ง จะเป็นลิเกคณะน้องซัน ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ นี่แหละครับคือคิวงานที่ต้อนรับวันแม่ที่คุ้มมาก เอฟ ซี ของสามหนุ่ม RSF ไรอัลซันฟอร์ม จะต้องไม่พลาด ได้ทั้งอิ่มบุญ ได้ทั้งชมคอนเสิร์ตจากสามหนุ่ม RSF และยังชมลิเก คณะน้องซันอีกด้วยนะครับ งานดีๆแบบนี้จะต้องบอกต่อกันเลยนะครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมไปให้กำลังใจสามหนุ่มกันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ